มากกว่าการสะสมที่ถูกทางคือการลงทุนที่คุ้มค่า P-Bidding Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทย เว็บไซต์ที่จะทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของการสะสมอย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลแนววินเทจ ลายเซ็น หรือว่าการ์ดนักเตะ หากคุณเป็นนักสะสมตัวยง สมัครสมาชิกได้ฟรีที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Level หนึ่ง จาก Nelson Lab ปกป้อง สาม ชั้น กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์ และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ แล้วก็วันนี้ภารกิจของพวกเราชาวไทย นั่นคือการเอาใจช่วยทีมชาติไทยนะครับ ลงสนามเจอกับสิงคโปร์นะครับ เป็นนัดชี้ชะตาแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเกาหลีใต้จะเตะกับจีนก่อน ก็ต้องลุ้นให้เกาหลีใต้ชนะจีนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงทุ่มครึ่ง ครับไทยเจอกับสิงคโปร์ก็เชียร์ให้ทีมชาติไทยยิงสิงคโปร์ให้เยอะๆนะครับ แล้วเราก็น่าจะมีโอกาสตามเกาหลีใต้เข้าไปเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับ ก็เอาใจช่วยทีมช้างศึกของเรานะครับ ส่วนเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีมาฝากกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ไปกันที่เรื่องของโอมารีฟอร์ซันเป็นเรื่องแรกรายงานจากฟาบริโซโรมาโน่นะครับ ยืนยันว่า โอมารีฟอร์ซันไปร่วมทีมมอนซ่านะครับในลีกเกาโชเซเรียอาก็เป็นที่เรียบร้อยน่าเสียดาย นะครับเอริกเทนฮากให้โอกาสนะครับในช่วง ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าน้องยังไม่สามารถที่จะโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับ สุดท้ายก็สัญญาหมดแยกทางนะครับ แล้วก็ต้องไปดูนะครับว่าเล่นกับมอนซ่าแล้วเนี่ยพัฒนาการของโอโมริฟอร์ซันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นไปตามวิถีฟุตบอลเนาะ อีกหนึ่งข่าวนะครับคือเรื่องราวของทอมฮีตันนะครับที่ไปร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับ ผมใช้คำนี้ นะครับ ไม่ได้แปลว่าทอมฮีตันจะติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในยูโรนะครับ คือเขาเป็น ประตูที่ไปช่วยฝึกซ้อมนะครับในแคมป์มากกว่า คือ The Athletic เนี่ยก็อธิบายนะครับว่าทำไมต้องเอาตัวฮีตันไปนะครับ แล้วก็มีความงงว่าเอ๊ะแบบนี้ถ้าสมมติประตู สาม คนเจ็บหมด ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า in case นะครับในกรณีที่แบบเฮ้ยสมมติประตูหายหมดเลยแล้วฮีตันจะสามารถขึ้นมาเฝ้าเสาในยูโรได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการ ลงทะเบียนรายชื่อนะครับประกาศนักเตะ ยี่สิบหก คนสุดท้ายไปแล้วโดยแกเรต เซาเกตใช่ไหมครับ คืออย่างนี้ครับ ประตูเนี่ยเวลาเขาส่งชื่อไปเนี่ยนะครับเขาจะส่งไป สามคนเป็นเบื้องต้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย การที่คุณเรียกประตูไปแค่สามคนเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาเพราะว่า หนึ่งเนี่ยประตูมันต้องฝึกซ้อมด้วยกันฝึกซ้อม การเซฟฝึกซ้อมการพุ่งปัดอะไรแบบนี้นะครับคือมันจะมี session การฝึกซ้อมผู้รักษาประตูเฉพาะ สมมุติว่า ถ้าท่านไหนที่ได้เคยไปดูมาเตะซ้อมหรือจริงๆคือทีมไหนก็ตามที่ซ้อมนะครับ ประตูเนี่ยเขาจะแยกซ้อมกันส่วนหนึ่งนักเตะ outfield เขาจะแยกซ้อมแท็กติกกันส่วนหนึ่งนะครับยกเว้นเวลาลงทีมใหญ่ประตูก็ต้องไปซ้อมด้วยนะครับแต่ว่าเวลา ซ้อมโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะต้องแยกกันแต่ทีนี้เนี่ย พอเวลามันมี session ของการซ้อม ของนักเตะ outfield บางครั้งนะครับ ทีมโค้ชเขาก็จะต้อง ยืมตัวประตูหนึ่งในสามคนหรือว่าสองในสามคนเนี่ยไปเป็นโก <laughs> นะครับให้กับนักเตะ outfield เขาซ้อมทีมกันแล้วนั่นก็ทำให้ ผู้รักษาประตู ที่มันควรจะได้ซ้อมกันเองในบทบาทของประตูเนี่ยนะครับ คุณต้องไปเป็นแบบ ตัวยืนยืนเฝ้าเสาหน้าประตูไปยืนโกให้กับนักเตะ outfield คุณก็ไม่ได้ซ้อม session ของตัวเองถูกไหมครับทีนี้การที่ มีฮีตันไปช่วยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณมีประตูคนหนึ่ง นะครับไปช่วยยืนเฝ้าเสาให้การซ้อมของนักเตะ outfield หรือ คุณมีประตูอีกคนหนึ่งรวมกันเป็นสี่คนใช่ป่ะอันนี้เอาแค่ในสนามซ้อมนะครับ แล้วเวลาคุณจะไปฝึกซ้อมสมมติโยนบอลให้กันรับบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝึกซ้อมประตูด้วยกันเองอ่ะมันจะได้เข้าคู่มันจะได้มีสองคู่สี่คน การฝึกซ้อมเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น นะครับส่วนกรณีถ้าสมมติว่าประตูเจ็บหมดเนี่ย คืออันเนี้ย นะครับเซาเกตก็อาจจะหันไปหาประตูที่มีชื่อก่อนหน้านี้ก่อนจะถูกตัดตัวไปก็คือเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับมากกว่าฉะนั้นเนี่ยสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือทอมฮีตันนะครับเขาจะเข้ามาเป็นแค่ คือเขาไม่ใช่โค้ชอะแต่เขาจะเป็น รุ่นพี่ที่เข้ามาช่วยซ้อมน้องๆอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันในศึกยูโรที่จะมาถึงแต่เราจะไม่ได้เห็นทอมฮีตันสวมชุดนักเตะลงสนามในการถ่ายทอดสดนะครับจะไม่มีแน่ๆนะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องราวเกริ่นเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ภายในทีม นะครับเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมก็จะคัดประเด็นสำคัญสำคัญมาเล่าสู่กันฟังเนาะ พอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier หนึ่งครับแล้วก็ชาร์ลอตดังเกอร์ผู้สื่อข่าว tier สองจาก Times นะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงทั้งคู่ ออกมายืนยันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ให้ความสนใจนะครับหรือว่าลดความสนใจในตัวของมาริโซ โปเชติโนลงไปแล้ว นะครับว่ากันง่ายๆก็คือจริงๆก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับตัวแทนของพอชไปแล้วแต่ว่า น่าจะคุยกันแล้วไม่ลงล็อกนะครับ สุดท้ายนะครับดีลของแมนยูไนเต็ดกับโปเชติโน่ก็ตัดไปอีกหนึ่งดีล ทูเคิลเนี่ยตัดไปแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีเรื่องทูเคิลมาคุยกันต่อ นะครับ แต่ว่าอ่ะรายชื่อที่มันยังมีอยู่นะ ก็คือโรเบโตเดอแชบี้นะครับ อันนี้ยังอยู่ในการพิจารณา ส่วนเกเรตเซาเกตเนี่ยทางโอเคไทม์เนี่ยเขาเขา list ชื่อมาให้ว่าโอเคมันมันเคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวไปที่เรื่องเซาเกตกันก่อนนะ เพราะว่าผมว่าหลายท่านก็น่าจะคือแฟนแมนยูไนเต็ดส่วนมากแล้วกันนะครับ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศคือไม่อยากได้เซาเกตมาคุมอ่ะ ผมเอาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ จากแมตต์ลอ นะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเอ่อเทเลกราฟนะครับมีการรายงานมาว่า เอฟ เอ นะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยณตอนนี้ ยังไม่ได้มีการ หากุนซือใหม่ นะครับ มาแทนที่แกเรตเซาเกตเลยนะคือยังไม่ได้มองหาใครเลย นะครับและอันที่จริงแล้วเนี่ย ในความตั้งใจของ เอฟ เอ เนี่ยพวกเขาต้องการต่อสัญญา กับเซาเกตด้วยซ้ำนะครับสมมุติว่าผลงานในยูโรรอบนี้ดีนะดีในที่นี้คือแชมป์หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เค พี ไอ ของ เอฟ เอ หรือว่ามาตรวัดของ เอฟ เอ ในการตัดเกรดเซาเกตคืออะไรแต่ที่แน่ๆคือ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นะครับ เอฟ เอ ต้องการจะต่อสัญญาเซาเกต ไปจนถึงศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ด้วยซ้ำนะครับนี่ความตั้งใจของ เอฟ เอ พวกเขาต้องการเก็บเซาเกตไว้ฉะนั้นมันก็เลยไม่มีการคุยกับแคนดิเดต อะไรที่ไหนเลย ส่วนแกเรตเซาเกตเองเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่าเรื่องสัญญาเรื่องอนาคตเขายังไม่สนใจทั้งนั้นเขาขอพาอังกฤษไปลุยยูโรรอบนี้ก่อนนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า พอชื่อมันโยงกับแมนยูไนเต็ดแฟนๆก็คิดไปว่าเอ้ยเดี๋ยวจบยูโรนะครับจะรอเซาเกตมาคุมอะไรแบบเนี้ย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผลงานเนี่ยมันอยู่ใน step ที่น่าพอใจ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาก็พร้อมจะต่อสัญญากับแกเรตเซาเกตอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ย อ่ะว่าตามตรง โอกาสที่เซาเกตจะอยู่กับอังกฤษต่อมันก็มีสูงนะครับ ส่วน สื่อระดับสูงๆเนี่ยว่าตามตรงคือมีการพูดโยงกับแกเรตเซาเกตน้อยนะครับมีบ้างแต่น้อยมาก และนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันนะครับในพอดแคสต์ที่ไปออกกับ United Stand นะครับในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า มันยังไม่มีการ เจรจาในเชิงคืบหน้าหรือว่าความสนใจการพูดคุยอย่างจริงจังครับ concrete concrete talk อะการพูดคุยในเชิงคืบหน้า ด้วยเรื่องลึกๆในการตกลงข้อสัญญาต่างๆคือมันยังไม่มีกับเซาเกตเลย ฉะนั้นตอนนี้นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าณตอนนี้ณบัดนาวนะ ยังไม่ต้องกังวลเรื่องเซาเกตแต่อนาคต ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เนี่ยไปดู ข่าวจากไซมอนสโตนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก บี บี ซี กันบ้างนะครับสโตนเนี่ย ก็ ไม่ได้รายงานอะไรพิเศษมากมายเขาก็แค่บอกว่าโอเคมันผ่านไปสองอาทิตย์กว่าแล้วแต่ว่าสุดท้าย ก็ยังไม่มีการตัดสินใจจาก เอเนออส นะครับก็ยังคงต้องรอต่อไป นะฮะอ่ะมันมีจุดที่น่าสนใจสองจุดครับ จุดแรกเนี่ยนะครับแหล่งข่าวของสโมสรก็แจ้งกับไซมอนสโตนซึ่งไซมอนสโตนเนี่ยคือสายสโมสรเบอร์หนึ่ง อะไรก็ตามที่ออกมาจากสโมสรและสโมสรเนี่ยไม่ได้อยากจะแถลงเองเขาก็จะส่งข่าวมาทางผู้สื่อข่าวสายสโมสรระดับสูง สโมสรแจ้งมานะครับว่า ก็ยังไม่มีไทม์ไลน์หรือว่ายังไม่มี deadline ชัดเจนในการรีวิวตรงนี้ นะครับแม้ว่ามันจะมีข้อสันนิษฐานว่าเอ้ยมันน่าจะจบภายในสัปดาห์ที่แล้วนะแต่มันก็ไม่ถูกต้องนะครับณตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง <laughs> นะครับรู้สึกว่าวันสองวันที่ผ่านมาเดวิดออนสตีนไปออกรายการรายการหนึ่งผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับ เทพออนสตีนหลายท่านจะรู้จักกันออนสตีนก็บอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้สนใจที่จะไปทำนายแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไงคือมันทำนายยากจริงๆเขาบอกเขายกธงขาวแล้วนะครับรอสโมสรตัดสินใจยังไงก็ว่ากันในมุมนึงนะมันก็ทำให้ เรารู้อะว่าคือขนาดนักข่าวระดับสูงยังไม่รู้ทางเลยบางทีข้างในสโมสรเราก็ปิดเงียบกันอยู่เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอะเรื่องการประเมินเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าจะมี deadline เมื่อไหร่หรือว่ามันจะมีการสรุปเมื่อไหร่แม้ว่าบางสื่อจะบอกว่ามันจะจบใน week นี้แต่ก็ยังไม่ต้องเชื่อหรอกนะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ แต่ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจจากไซมอนสโตนมาฝาก นะครับอันนี้คือแฟนเพจคุณบาสนะครับเขาก็ เขาเรียกว่าไงโน้ตผมมาในเรื่องนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังต่อจุดที่น่าสนใจครับ คือสโมสรเนี่ย ได้ ให้ข้อมูลจากไซมอนสโตนว่า พวกเขาไม่ได้ confirm นะ ว่า มันมีการพูดคุยกันนะครับระหว่างเซอร์เจมส์แรดคลิฟกับโทมัสทูเคิล ที่โมนาโก จุดเนี้ย นะครับผมไม่ได้บอกว่า ไอเรื่องที่มีการไปคุยกันเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะเออต้องว่ากันแบบนี้ นะครับเพราะว่าตลอดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย โรมาโน่ก็ลงข่าวแมตต์ลอตันจาก Times ก็ลงข่าวไมค์คีแกนจาก Daily Mail ก็ลงข่าว นะครับซึ่งอ่ะ ถ้าไม่รวมโรมาโน่นะครับสองผู้สื่อข่าวสายอังกฤษก็เป็นระดับที่ไม่ได้ระดับล่างขนาดนั้นนะครับแล้วโรมาโน่ก็ออกมายืนยันแล้วว่าโอเคมัน มันมีการพูดคุยกันจริงแต่มันตกลงกันไม่ได้นะแต่ทำไมสโมสรถึง ไม่ confirm ว่ามีการคุยกันเพราะอะไรครับ <coughs> เพราะ สุดท้ายเนี่ย มันก็เป็นการทำงานในเชิงประชาสัมพันธ์ด้วยคือสโมสรก็ต้องรักษาภาพลักษณ์นะครับว่ากันแบบนี้ คุณลองคิดดูว่าถ้าสมมติสโมสรยืนยันข่าวนะครับว่ามีการไปคุยกับกุนซือคนอื่น แล้วคนที่คุยเนี่ยเป็น เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเจ้าของร่วมของสโมสรนะผู้ถือหุ้น นะครับที่จะบางคนใช้ว่าเป็นเจ้าของร่วมก็ได้แล้วไปคุยกับกุนซือคนอื่นทั้งทั้งที่ กุนซือคนปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากอ่ะ ก็มีสถานะในการทำงานอยู่ นะครับอันเนี้ย มันก็จะ กลายเป็นว่า สโมสรดูไม่มีความเป็นมืออาชีพ นะครับเขาก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าที่โรมาโน่แล้วก็ผู้สื่อข่าว สองสามสื่อนอกเหนือจากนั้นรายงานว่ามีการคุยกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปลอม มันมีจริงแต่บางทีสโมสรไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกเรื่องครับ นะครับบางทีที่สโมสรมาแถลงอ่ะบางเรื่องนะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหลังบ้านแต่สโมสรไม่เปิดเผย คุณสังเกตไหมทำไมหลายๆดีลอ่ะนะครับที่มันล่มไปอ่ะสโมสรก็ไม่เคยออกมาบอกว่าอ๋อดีลนี้ล่มนะ ใช่ไหมครับเขาจะ confirm ก็ต่อเมื่อดีลมันเสร็จแล้วประกาศ official แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้คือเอาแนวทางการทำงาน ในการ สื่อสารแล้วก็ประสานกับสื่อนะครับมาทำให้พวกเรารวมถึงผมด้วยนะเข้าใจมากขึ้นแล้วกัน นะครับว่าสโมสรเนี่ยค่อนข้างจะปิด โดยเฉพาะกับสื่อระดับสูงบางทีก็ยังไม่รู้ ขนาดออนซียังบอกเลยโอ้โหผมไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วไซมอนสโตนยังได้รับ brief มาว่าเอ้ยยังไม่มีคุยอะไรทางนั้นนะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความตั้งใจของสโมสรคือการปิดข่าวเต็มที่ แต่สุดท้ายแล้ว การตัดสินใจจะเป็นอย่างไรอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ นะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวจากร็อบดอสันครับ tier สองจาก อี เอส พี เอ็น นะครับซึ่งร็อบดอสันก็มีรายงานเสริมเข้ามานะครับจากเนื้อข่าวเดิมๆนะที่บอกว่าเอ่อแมนยูไนเต็ดดีลล่มกับโทมัสทูเคิลซึ่งเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยร็อบดอสันก็รายงาน นะครับโยงกับโทมัสทูเคิลที่มีการพูดคุยกันแต่ว่าเห็นไหม <laughs> สโมสรแจ้งสโตนซึ่งเป็นสายข่าวสโมสรเบอร์หนึ่งไปว่าเอ้ยไม่ได้ confirm เรื่องการคุยกันนะเพราะอะไรเพราะมีการคุยกันจริงแต่สโมสรไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องนี้ครับ นะครับทีนี้เนี่ยอ่ะประเด็นที่ร็อบดอสันสื่อที่ร็อบดอสันรายงานคนเดียวนะครับที่ต่างจากนักข่าวคนอื่นๆนะ มันจะเป็นประเด็นที่ว่าคือแม้ว่าตอนนี้เรื่องกุนซือมันจะยังไม่มีข้อสรุปก็ตาม นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย หลังบ้านนะครับก็ยังคงทำงานต่อไปเจสันวิลค็อกซ์นะครับผอ.เทคนิคแล้วก็ผอ.ฝ่ายเจรจาหรือว่าหัวหน้าฝ่ายเจรจาแมตต์ฮาร์กรีฟรวมถึงหัวหน้าแมวมองคือสตีฟบราวน์ นะครับยังคงทำงานร่วมกัน ในการพยายามหาทางเดินเข้าสู่ตลาดวางแผนตลาดช่วงซัมเมอร์ นะครับแล้วก็ณช่วงนี้นะครับขาเข้าและขาออกเนี่ยวิลค็อกซ์ฮาร์กรีฟแล้วก็บราวน์ จะทำงานร่วมกันแล้วก็ฮาร์กรีฟกับบราวน์เนี่ยได้มีการพูดคุยกับสโมสรอื่นๆแล้วก็ตัวแทนนักเตะนะครับในการดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาเสริมทีมโดยที่มีเจสันวิลค็อกซ์ในฐานะผอ.เทคนิคนะเป็นคนวางแผน ส่วน ตำแหน่งที่อยากจะเสริมก็นั่นแหละครับเซนเตอร์แบ็กกองหน้าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ สื่อแต่ละสื่อก็รายงานคล้ายๆกัน <laughs> นะครับก็จะมีหน้ากลางหลังอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเขายังไม่ได้ specific ชัดเจนว่าจะต้องเป็นใครบ้างแต่ว่าไอ้ข่าวก่อนหน้านี้ครับที่ที่บอกว่ายูไนเต็ดสนใจกองหลังอะไรอย่างเงี้ยสนใจกองกลางสนใจ กองหน้าสนใจแบ็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือพูดคุยกันมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่า key สำคัญน่ะที่ร็อบดอว์สันต้องการที่จะพูดถึงในรายงานข่าวเนี่ยก็คือแม้ว่าเรื่องกุนซือจะยังไม่ได้ข้อสรุปนะอันนี้สำคัญนะครับแม้ว่าเรื่องกุนซือจะยังไม่ได้ข้อสรุปแต่สุดท้ายนะครับหลังบ้านเขาเดินตลาดกันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างหนึ่งว่า ทำไมนะครับโค้ชหลายคนถึงคุยกับยูไนเต็ดแล้วดีลมันล่มอ่ะอย่างโปเชตติโน่เนี่ยเหมือนจะคุยแต่ก็โอเคนะครับล้มล้มเลิกกันไปละบอกสาลากันไปละ ในรายของทูเคิลดีลก็ล่ม สาเหตุก็คือว่าการ เจรจาหานักเตะเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยหลังบ้านเขาจะเป็นคน ตัดสินใจหรือว่าวางแผนเป็นหลักละคือโค้ชรับรู้ได้โค้ชวีโต้ได้บ้าง นะครับแต่ว่าหลักๆในการตัดสินใจในการวางแผนเนี่ยมันไม่ใช่โค้ชแล้วไงหลังบ้านเขาจะเป็นคนทำละ ฉะนั้นเนี่ยในเมื่อโค้ชไม่ใช่ตัวละครหลักในการเดินตลาดแล้วนะครับหลังบ้านนำโดยวิลค็อกซ์นะครับฮาร์กรีฟแล้วก็บราวน์ในช่วงที่โอมาบราดาจะมาเดือนกรกฎาคมในช่วงที่แดนแอชเวิร์ธยังติดค่าชดเชยยังมาไม่ได้ก็ต้องเป็นกลุ่มนี้ทำงานไปก่อนนี่คือแนวทางของ อินเนออส เขามีแนวทางการทำงานแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเข้าใจแฟนบอลแหละในเรื่องการตัดสินใจเรื่องผู้จัดการทีมช้าเนี่ยก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์กันไปเพราะพอแบบ ตัดสินใจเรื่องผู้จัดการทีมช้าเนี่ยมันก็ไม่มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับ ก็ยิ่งช้าก็ยิ่งโดนแฟนๆเพ่งเล็งเนี่ยอันนี้ว่ากันตรงๆอ่ะมาทิ้งท้ายนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับโรมาโน่เนี่ยไปออก United Stand ในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมากับเบธทักเกอร์นะครับแล้วก็จริงๆมีหลายประเด็นผมคัดมาเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับอันดับแรกคือเบนจามินเซสโกกองหน้าของไลป์ซิกเนี่ยนะครับที่เราจะได้เห็นฟอร์มเขาในยูโรกับสโลวีเนีย แต่ไม่ว่าเซสโกจะไปเล่นยูโรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าตัวแทนเขาก็ยังคงทำงานอยู่นะ คือตอนนี้อีกสามวันเนี่ยยูโรจะเริ่มแล้วนะครับ ในแคมป์นักเตะหรือว่าในในทีมงานของเบนจามินเซสโกเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องคุยให้จบก็คือว่าตอนนี้มีสามทีมที่สนใจเบนจามินเซสโกคือเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันต้องคุยให้ได้ว่าเซสโกต้องการจะไปไหนเพราะว่าตัวเซสโกเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์ใช้ได้จนถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้เท่านั้น ผมสมมุติว่าเกิดสโลเวเนียดันเข้ารอบลึกๆซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ง่ายนะครับว่าตรงแต่ฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สมมุติเข้ารอบลึกไปแล้วมันผ่านเดือนมิถุนาเข้าสู่เดือนกรกฎา ไอ้เงื่อนไข ฉีกสัญญา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์มันก็จะหมดไปพร้อมกับสิ้นเดือนนี้ ฉะนั้นถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ยอาเซสโกอาจจะคุยกับทีมงานให้เรียบร้อยนะครับทีมงานเอเย่นนะนะว่าโอเคผมเลือกทีมนี้ทีมนี้นะ แล้วก็ส่งสัญญาณให้ทีมนั้นน่ะยื่นข้อเสนอเข้ามาเลยถ้าคุณมีเงินห้าสิบห้าล้านปอนด์ นะครับราคาเนี้ยไลป์ซิกปฏิเสธไม่ได้ต้องต้องรับอยู่แล้ว นะครับแต่ดีลเนี้ย มันจะตัดสินแค่ว่าสั้นๆเลยครับตัวเซสโกอยากไปไหน อันนี้คือชัดเจนที่สุดข้อแรกแล้วก็ข้อที่สองนะครับโรมาโน่ก็ได้พูดใน YouTube ของเขาด้วยนะครับเมื่อวานนี้บอกว่า โอเคแหละปัจจัยสำคัญคือตัวเซสโก้ แต่เซสโก้กับทีมงานก็จะไม่ต้องการให้ดีลนี้ยืดเยื้อไปจนจบตลาดครับ เขาต้องการจบดีลนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดฉะนั้นไม่แน่ไม่แน่นะครับดีลของเบนจามินเซสโก้อาจจะได้คำตอบชัดเจนในช่วง สองสาม วันนี้ก่อนที่ยูโรจะเริ่มก็ได้ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของเจาเนเวสนะครับเจาเนเวสเนี่ยจริงๆดูบอลกับแนทนะครับก็เคยคุยกับหลายๆท่านในไลฟ์หรือว่าในคลิปเองก็แล้วแต่ว่าจริงๆเจาเนเวสเก่งทราบกันดีอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวยูโรเราก็จะได้เห็นเขา นะครับแมนยูไนเต็ดก็รู้ครับว่านี่น่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในยุโรปคนหนึ่งในอนาคตถ้าปั้นไปถูกทาง ความสนใจในดีลของ เจาเนเวสมีจริงและยูไนเต็ดก็ติดต่อไป นะครับที่ทีมงานของเจาเนเวสจริง ความสนใจอะจริงเรื่องจริงนะครับแต่ในเรื่องของการยื่นข้อเสนอเนี่ย โรมาโน่ไม่ได้ยืนยันจากที่สื่อโปรตุเกสทั้งหลายทั้งแหล่รายงานคำว่ามีการยื่นไปแล้วโดนปฏิเสธนะครับอันนี้ยังไม่มี โรมาโน่ยืนยันแค่ว่ายูไนเต็ดสนใจ และเบนฟิก้าเนี่ยเขาชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร หรือว่าอ่ะถ้าตีเป็น เงิน เป็นปอนด์นะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณนะประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับหรือว่าบวกลบไม่เกินจากนี้ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาเรื่องเดียวคือมันแพงใช่ไหมครับอันนี้คือเราคุยกันอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยทางเดียวนะที่ยูไนเต็ดอาจจะมีโอกาสได้จอห์นเนเวส อันนี้อาจจะเป็นดีลราคาสูงดีลหนึ่งนะครับที่มีมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ แต่อีกดีลหนึ่งที่ก็มีโอกาสเกิดขึ้น แต่มันก็ต้องอาศัยความเป็นเงินถุงเงินถังจากอีกอีก ทีมจากอีกลีกหนึ่งด้วยอีกชาติหนึ่งด้วยก็คือพี่ใหญ่คาเซมิโร่ครับ คืออันดับแรกเนี่ยโรมาโน่แล้วก็สื่อระดับสูงนะครับอย่างฟากสเปนเนี่ยเรเลโวก็เคยรายงานมาแล้ว ว่า ทีมซาอุดิอาระเบียสนใจพี่ใหญ่คาเซมิโร่จริงๆข่าวนี้มีการรายงานมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็มีรายงานจากสื่อระดับไม่สูงมากอย่างโกก็รายงานคอร์ดออฟไซด์ก็รายงานอันนี้คือสื่อไม่สูงนะครับ อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หลายหูอยู่แล้วเพียงแต่ว่า สิ่งที่แฟนๆยูไนเต็ดลุ้นนะ ก็คือจะเป็นอัลนาเซอร์ทีมของพี่โดก็ได้ อัลฮิลาลก็ได้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ฝั่งซาอุยื่นมานะครับ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์อ่ะคุณคิดดูนะ ว่าเงินจำนวนเนี้ยถ้าได้เข้ามานะครับ มันก็จะน่าสนใจในเชิงที่ว่างบประมาณ ในรายรับมันก็จะเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วคุณลองคิดดูว่าสมมุติว่าเราไปเซ็นจอห์นเวสโอเคจ่ายค่าฉีกสัญญาอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยเวลาลงบัญชี นะครับมันก็จะต้องหั่นจ่ายตามระยะเวลาสัญญาสมมติเซ็นห้าปีอย่างเงี้ยคุณก็จ่ายจอห์นเวสสัก ลงบัญชีนะปีละยี่สิบล้านอันนี้คือลงบัญชีหารนะครับเพราะเรื่อง amortization ที่เราทราบกันอยู่แล้ว แต่ในมุมมุมนึงเนี่ยคือถ้าคุณได้เงินรายรับตัวเขียวเต็มๆเข้ามาจากพี่ใหญ่คาเซสมมติขายได้ราคาถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือแปดสิบห้าล้านปอนด์นี่แหละคือคีย์สำคัญครับ ฉะนั้นเนี่ยสองดีล นะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นจริงนะ ดีลของจอห์นเนเวสนะครับมันจะเกิดขึ้นถ้ายูไนเต็ด ขายพี่ใหญ่ได้ ในราคาที่สูงมากพอ นะครับฉะนั้นน่าสนใจว่า แมตต์ฮาร์กรีฟนะครับแล้วก็ทีมเจรจา ของเขาเนี่ยนะครับ ทีมงานหลังบ้านนี่แหละ จุดสำคัญครับคุณจะดีล คาเซมิโร่ในการขายออกไปให้กับทีมซาอุได้มากขนาดไหน คือโอกาสย้ายมันมีอยู่แล้วครับ แต่สำคัญเลยนะครับอยู่ที่ว่า ราคา นะครับโกยังมีรายงานต่อมาด้วยนะครับว่าคือถ้าสมมุติว่า ได้ เงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยโอ้โหมันจะทำให้ยูไนเต็ดมีตัวเลขเขียวมากขึ้นในการเดินตลาด นะครับแล้วก็ในรายของจอห์นเนเวสเนี่ย นี่คือมิดฟิลด์ที่ คือเอาตรงๆรูปร่างเขาไม่ได้สูงใหญ่ครับ แต่เขามีความโดดเด่นหลายด้านมาก เทคนิคในการไปกับบอลแก้ press พาบอลขึ้นหน้า นะครับสมองฟุตบอลในการจ่ายบอลสั้นบอลยาวกับเพื่อน นะครับ พอสมองฟุตบอลเนี่ยมันมันเจ๋งเนี่ยนะครับเป็นคนที่ฉลาดในการเล่นแล้วเนี่ย จังหวะตัดเกมจังหวะเข้าสกัดบอลอ่านบอลเล่นเกมรับคือเขาทำได้หมดจะรับหรือรุก จะเป็นกลางสายไดนาโมเคลื่อนบอลขึ้นหน้าก็ได้จะเป็นสายที่ลำเลียงบอลขึ้นหน้านะครับแก้เพรส ก็สามารถทำได้ ฉะนั้นเนี่ย คือโอเคเข้าใจว่าทีมต้องได้กลางตัวต่ำหรือว่ากลางรับธรรมชาติเข้ามานะครับอันนี้คือจริงอยู่แล้วสมมติขายใหญ่กับเซมิโร่ไปได้ในเวสมาเนี่ย คุณก็อาจจะต้องมีกลางต่ำเข้ามาอีกสักตัว และอาจจะเก็บอัมราบัตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องขายตัวอื่นออกไปด้วยนะ แล้วมันก็จะทำให้กลางเราปึกมากขึ้น นะครับแต่ถามว่า ถ้าเจ้าเนเวสมาเนี่ย นะครับ อ่ะหลายท่านก็จะกังวลอีกเรื่องก็คือเฮ้ยแบบนี้มันจะไปบดบังพัฒนาการของคอบบี้เมนูหรือเปล่า คือคอบบี้เมนูเนี่ยเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมากอยู่แล้ว อันนี้คือแฟนยูไนเต็ดทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่งั้นเมนูคงไม่ติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรถูกไหมครับ แต่จุดสำคัญก็คือว่า คือเจาเนเวสก็เป็นนักเตะที่มหัศจรรย์มาก เกินกว่าที่ เราจะไปมองข้าม ถ้าเรามีเงินนะ ถ้าเรามีเงิน แล้วไปมองข้ามดีลนี้เลยเนี่ยนะครับ แบบมีไมนูอยู่แล้วอะไรแบบนี้ มันก็จะน่าเสียดายศักยภาพ ไมนูสามารถขยับไปเล่นได้อีกหลายตำแหน่งครับ นะครับ สมมุติเนเวสเล่นเบอร์แปดอ่ะ เมนูอาจจะขึ้นไปเล่นข้างบนบรูโน่อาจจะขยับไปเล่นฝั่งซ้าย คือมันหมุนสลับได้หมด แต่การที่คุณมีมิดฟิลด์ที่ฉลาดเล่นทั้งเนเวสแล้วก็เมนูอยู่ในทีมเดียวกันคุณลองคิดดูนะ อันนี้คือในมุมส่วนตัวของผมนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอ่ะ ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวผมนะ ผมไม่ได้กังวลกับเฮ้ยเนเวสมาแล้วจะบดบังเมนูในมุมผมคิดว่าไม่ใช่แบบนั้น นะครับ เพราะว่า โรมาโน่ยังบอกเลย นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในอนาคตอะ ถ้าสมมุติว่า เราพร้อมจะ จัดการเรื่องตัวเงินนะครับกับดีลนี้ อาจจะได้มาจากดีลใหญ่คาเซมิโร่เนี่ย มันก็น่าสนใจหรือเปล่าล่ะ ฉะนั้นสองดีลนะครับ ราคารวมมันเกือบสองร้อยล้านขาออกดีลหนึ่งขาเข้าดีลหนึ่ง นะครับ มันได้จริงนะ คือดีลของเนเวสเกิดขึ้นได้จริงๆลุยได้จริงๆถ้า นะครับ ดีลอีกฟากหนึ่ง แปดสิบห้าล้านปอนด์โดยประมาณหรือว่า นั่นแหละครับประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์กับการขายเบกาเซมิโร่ เกิดขึ้น อ่ะประเด็นสำคัญครับคือมาลุ้นกันแล้วกันว่าจะขายเบกาเซมิโร่ได้ ในเรทราคาเท่าไหร่ นะครับช่วงท้ายขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับกับทาง พี บี Bidding นะครับ Auction House ออนไลน์แห่งแรกในเมืองไทยนะครับเว็บไซต์ที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้เข้าถึงนะครับรู้จักแล้วก็ อยู่ในโลกของการสะสมอย่างถูกต้องน่าเชื่อถือแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อบอลแบบวินเทจครับแบบคลาสสิกนะครับลายเซ็นแท้หรือว่าการ์ดนักเตะถ้าเป็นนักสะสมตัวยงครับห้ามพลาดนะครับสมัครสมาชิกได้ที่ พี บี ดิง ดอท คอม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Suzuki Easy Drive นะครับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับของทาง Suzuki นะครับจัดกันไปนะครับกับ โปรโมชั่นสุดคุ้มค่าครับผ่อนสบายในสไตล์คุณครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Medimask กับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ป้องกันเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียนะครับนี่คือหน้ากากอนามัยที่อยู่ในมาตรฐานสูงมากๆนะครับในระดับที่แพทย์และก็พยาบาลใช้ครับฉะนั้นการป้องกันเชื้อโรคอยู่ในระดับสูงสุดอย่างแน่นอนยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Medimask นะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับฝากไว้ที่ช่องทางนะครับที่ด้านล่างนะครับสามารถแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ ทอล์ก ทู เน็ต นะครับตามที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support กันอย่างต่อเนื่องเสมอมานะครับ แล้วก็ ท่านใดก็ตามที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชนะครับ หรือว่าเรื่องเจ้าเนเวสคุณอยากจะได้ไหม นะครับ เคสของเบนจามินเซสโก้หรือว่ายังไงอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ข่าวสารมีตลอดนำมาเสนอทุกวันครับนะครับ มากบ้างน้อยบ้างก็แตกต่างกันไป ผมย้ำว่าบางท่านก็ยังมีถามเข้ามานะ เอ้ยคลิปยาวจังเลยครับ อยากฟังแบบสั้นๆกระชับได้ใจความ ย้ำอีกครั้งนะครับ บ้านสีดำกับบ้านสีฟ้าเรามีลงเสียงสรุปสั้นๆใน ห้าถึงเจ็ด นาที ถ้าใครชอบสั้นๆได้ใจความ ห้า นาทีจบ หก นาทีจบไปตามทางนั้นได้ ทุกนาทีปีศาจแดงจะเป็นเหมือนคล้ายๆพอดแคสต์คุยกันแบบสบายๆ ว่ากันไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ